Xin chào mọi người. ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ບ່າວມັນຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດການສອບເສັງ ເພາະວ່າມັນຈະຮອດເວລາສອບເສັງແລ້ວ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
ເธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาด 2B หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้ หมอเกาหลีคงไม่รับตาม ท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่
ເອົາອີກແລ້ວ ຝົນຕົກອີກແລ້ວ.
ขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย ไม่รู้น้ำหนักเท่าไร กล้าชั่งให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆ แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน ฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมาย จะน่ารักไปไหน อยากจะได้อยากกิน ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เถอะนะ เพียงเรียกร้องให้เธอสนใจ ก็ไม่รู้จะเริ่มที่โดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆ แล้วมันคลั่งไคล้เธอ น่ารักตอนเธอพูดจา ลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยน ไม่สมบูรณ์แต่สมดุล เห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสน หลงใหลเธอจนหมดใจแล้วเออ พอดูรวมๆ แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน ฉันพูด
Xin chào các bạn. ເຮົາບໍ່ຮູ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເນາະ ອາຈານເຮົາໃຫ້ຈັກເຮົາຈະອ່ານກໍໄດ້ ອ່ານກໍໄດ້.
ຕົວນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ໝາຍ ໄດ້ໝາຍບໍ່ ໝາຍບໍ່ ບໍ່ທັນໄດ້ໝາຍ ໄດ້ ໄດ້. ໂອ້ ຕົວນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ອ່ານ ບໍ່ໄດ້ອ່ານ. ນີ້ ນີ້ ນີ້ຫຍັງກໍ ຊ່ວຍກັນເບິດທຸກຄົນ ບໍ່ມີໃຜໄດ້. ເປັນຂອງໝົດຈຳ ໝົດຈຳ ໝົດຈຳ ໝົດ
ນັບເບິ່ງ ນັບເບິ່ງ ຖືກບໍ່?
ໝົດ
ຮອດ 100.
ເຂົ້າໄປຕາມກິນເມື່ອຍ ເມື່ອຍໝົດ ເມື່ອຍຫາຍ ເມື່ອຍບາ ເມື່ອຍປວດ ເມື່ອຍນຳ ເມື່ອຍເຊົາ ເມື່ອຍກິນ ເມື່ອຍລຳ ເມື່ອຍຕາມ
ເມື່ອຍນຳຕິ
ເມື່ອຍເຊົາ ເມື່ອຍໄປ ເມື່ອຍຕາມ ເມື່ອຍກິນ ຫາຍເມື່ອຍ.
ເມື່ອຍລຳ ແຄ່ຫາຍ ແມ່ນລຳ ເປັນຕົ້ນເມື່ອຍລຳ
ແມ່ນບໍ່? ຫາຍເມື່ອຍ ຫາຍເມື່ອຍໝົດ ຫາຍເມື່ອຍຫາຍ ຫາຍເມື່ອຍ.
จากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้ อากาศดี
ໂອ້ຍ ຫຼານມັນເປັນ ອາຣາມມາຕຽມມາກັນມາກັນໃສ່ກັນ.
พิสูจน์ดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น ฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธอ
ເປັນພີເລີ
ช่วยรักษาใจ
ເອົ້າ ຄິດວ່າຈະຮັບໄດ້ແລ້ວ. ຄິດວ່າຈະຮັບໄດ້ລະໄດ້ຕອນນັ້ນ. ໂທດ ໂທດ.
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน ความงามจริงๆ ต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย ที่สูดดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย เพราะพวกเธอหลายใจ
ຮອດເຮືອນແລ້ວທຸກຄົນ.